สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้พามาอัปเดตผลงานนะคะ อีแต๋นแท่นเตี้ยของเรานะคะ ในตัวเหล็กรางเป็นคัสซีเหล็กรางหน้า10นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นเตี้ยนะคะ ที่เราเตรียมขึ้นไว้นะคะ ตัวเหล็กรางวันนั้นที่อัปเดตให้ดูนะคะ ก็กำลังตัดเหล็กนะคะทำตัวคัสซีแต่ตอนนี้ก็อ่ะเราก็ตีโครงนะคะขึ้นคัสซีเกือบเรียบร้อยแล้ว เกือบจะเรียบร้อยแล้วนะคะยังเรียบร้อยดีนะกำลังตั้งไว้แล้วเหลือไล่เชื่อมนะคะ ใหญ่ๆกันเลยจุใจสุดๆ ฝากติดตามผลงานนะคะ อีแต๋นแท่นเตี้ยนะคะ ของกลุ่มอู่กิจเจริญยนต์นะคะของเรานะคะ ใครสนใจรุ่นอื่นๆ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ รุ่น 5-7 ตัน 8-10 ตัน 10-12 ตันนะคะ 15-18 ตันนะคะ จะวางเครื่องนะคะ หรือว่าเปลี่ยนซ่อมนะคะ ช่วงล่างต่างๆนะคะ รถเก่าทำใหม่ดัดแปลงนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็น แท่นเตี้ยนะคะ ช่วงล่างของเรา ดูตัวช่างกับตัวเพลานะคะ เล็กกระจึงเดียวตัวช่าง